สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับวันนี้ครับก็มีรถมารีวิวและนำเสนอนะครับ ให้ลูกค้าชม 2 คัน คลิปนี้เป็นวันคลิปของวันที่ 9 นะครับมิถุนายนนะครับ 2563 ครับวันนี้ก็มีรถรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่ยังเป็นรถที่อยู่ในศูนย์อยู่เลยนะครับ เป็นทั้งคูโบต้านะครับ L4018 ด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายมือของผมนะครับ แล้วอีกหนึ่งคันนะครับก็เป็นคูโบต้านะครับ L5018 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ เป็นรถ 4 สูบกับ 3 สูบนะครับ ใช้งานไร่ใช้งานนาได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะ present ให้ดูทั้ง 2 คันนะครับ รอบๆคันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันก่อนครับ เริ่มต้นจากคูโบต้านะครับ L5018 นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรถ รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น รุ่นล้อธรรมดานะครับ ไม่ใช่ล้อขยายนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยครับ รถเดิมนะครับ รถเดิมนะครับ มีการเก็บสีคันล่างนิดหน่อยนะครับ ปรับแต่งสภาพให้พร้อมใช้นะครับ ตัวนี้นะครับใส่ท่อซิ่งให้1ใบนะครับลั่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะครับ ก็ดูสภาพรอบคันไปก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ เดิมนะครับ สีหน้ากากได้กาดหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถ4สูบนะครับ เครื่องยนต์ Direct Injection ครับ 4 Wheel นะครับ เป็น 4 Wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ก็เกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยนะครับ เป็นเกียร์แบบ synchron shuttle นะครับ เข้าเกียร์ด้านข้างพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับ เดินหน้าถอยหลังได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ได้อุปกรณ์นะครับก็คือใบมีดดันดินหน้านะครับ ของตาช้างนะครับ แล้วก็จะเป็นผาน6นะครับ DH246F Heavy Plus นะครับ ตัวนี้เป็นผาน6ใบ24นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 485,000 บาทครับ 485,000 บาท ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ครับที่ 091 ครับ 861 1191 ครับ 0918611191 หรืออีกหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับที่ 063 ครับ 313 0447 ครับ 063 313 0447 นะครับ อันนี้คือชุดท้าย นะครับ ชุดท้ายสวยเดิมนะครับ สวยเดิมนะครับ แขนหลังสวยนะครับ คือ รถคันนี้นะครับ เดิมทุกอย่างนะครับคลัตช์เดิมนะครับ แต่มีการเก็บสีมานิดหน่อยนะครับ สีหัวชุดบนเดิมครับนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวดูรีวิวการทำงานได้เลยนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 59 นะครับ เล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ สีสันสวยงามครับ วันนี้มารีวิว L40 กับ 50 นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็น คูโบต้าครับคูโบต้า L4018 นะครับ เป็นรถ 3 สูบนะครับ เป็นรถ 3 สูบนะครับ เป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก L3608 SP ตัวด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรถจดทะเบียนนะครับ ปี 60นะครับปี60นะครับใช้งานอยู่ที่650ชั่วโมงนะครับ650ชั่วโมงกว่าๆนะครับตัวนี้นะครับยางหลังเต็มนะครับยางหลังใหม่ยางหน้าใหม่นะครับตัวนี้นะครับได้พร้อมเวทถ่วงล้อครับตัวนี้นะครับ สีสันสวยเดิมทั้งหมดครับวันนี้เรามารีวิวนะครับรีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเวทกับหน้ากากนะครับหน้ากากนะครับ หน้ากากหน้าแล้วก็จะได้ท่อซิ่งพร้อมนะครับเป็นท่อลั่นของทั้งคู่เลยครับทั้ง40ทั้ง50นะครับวันนี้เรามารีวิวให้ดูนะครับตัวนี้เป็นรถ3สูบนะครับ3สูบ3เป็นรถ3สูบ40แรงม้านะครับเครื่องยนต์ก็เป็นระบบเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ3สูบนะครับจะได้อุปกรณ์ก็คือใบมีดดันดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผานพวนด้านท้ายนะครับดูชุดท้าย นะครับ เดิมนะครับเดิมเดิมนะครับ นี่ครับ PTO ท้ายเต็มนะครับยังไม่เคยปั่นเลยนะครับตรงนี้นะครับชุดหูท้ายแน่นนะครับตัวนี้นะครับสรุปราคาอยู่ที่415,000 บาทครับ415,000 บาทนะครับเป็นรุ่น คูโบต้า L4018 DT นะครับ Direct Injection ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูระบบการทำงานของทั้ง2คันนะครับ อ่ะทีนี้ก็จะมารีวิวการทำงานนะครับของทั้ง40ทั้ง50ครับอ่ะ40สตาร์ทเครื่องก่อนครับ ใส่ท่อลั่นนะครับเป็นท่อแต่งนะครับเป็นท่อโล่งนะเร่งหน่อย นะครับตัวนี้เป็นท่อสร้างนะครับงาน304นะครับ50ครับสตาร์ทเครื่องครับ วอร์มรอเลยนะครับ แน่นๆทุกคันครับวันนี้นะครับเป็นรถใหม่แกะกล่องนะครับยังไม่ออกจากศูนย์เลยครับรถพวกนี้นะครับเป็น40กับ5018นะครับ ทีนี้เป็นการทำงานนะครับรีวิวของ L40 ครับ ยกเกียร์นาเนี่ยพี่น้อง ดันไปทางพุ่นดันไปทางพุ่น นะครับน้องเก้ยก็จะเก่งแต่รถ6ล้อครับ นะครับก็เป็นการ ปรับลงพี่น้องนะครับดึงดินกลับขึ้นมา อย่าให้สีเกียร์นาเลือนเด้อ นะครับคันนู้นก็40 50วอร์มรอแล้วครับ50วอร์มรอแล้วครับอันนี้เป็น40นะครับเป็น four wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ50มา50มา เกียร์ที่เราใช้ไถนะครับก็จะเป็นเกียร์2 high นะครับ40ถอยไปนะ ระบบใบมีดจะค่อนข้างเร็วนะครับเป็นรถรุ่นใหม่พวกนี้ใบมีดจะค่อนข้างเร็วนะครับนี่ครับ four wheel ทำงานนะครับทำงานเต็มนะครับ เก้าเอาหางดึงดินกลับมาก่อน พอดีไถไปไถมาครับดินเป็นกองนะครับ ทีนี้เป็นการเอาหางดึงดินกลับนะครับ เสียงแน่นๆครับเข้าทุกดอกนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่สปริงซิ่งนะครับเป็นท่อลั่นเลยนะครับรอบเดิมนะครับรอบ 3,000 นะครับ เมื่อยแล้วมันหอบแล้วมันหอบแล้วมันเมื่อยแล้วครับพี่น้อง มา40มา ทีนี้เป็น40 50ถอยไปครับ เปิดไฟหนาเนี่ยเปิดไฟหนาเนี่ยเปิดไฟหนาเนี่ย นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นไฟหน้าแบบ LED Daylight นะครับตัวนี้นะครับ Daytime Running นะครับ ทีนี้ก็จะ40ดึงลงครับดึงดินลงนะครับ ยังไงลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถทั้ง2คันนี้นะครับจะเป็นคูโบต้า L40 นะครับกับ L5018 นะครับก็โทรติดต่อสอบถามนัดได้โดยตรงครับที่091ครับ8611191ครับ091 861 1191คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่9นะครับมิถุนายนนะครับเป็นช่วงเย็นๆนะครับเป็นช่วงเย็นๆนะครับตัวนี้เดินหอบด้วยครับ เดินหอบด้วยครับนะครับตัวนี้เป็นไฟ Daytime Running นะครับแบบ LED นะครับตัวนี้นะครับด้านข้างนะครับยังไงก็สนใจตัวไหนนะครับทักมาท้ายคลิปอย่าลืมกดปุ่มติดตามด้านล่างขวามือแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับลูกค้าทุกท่านที่ติดตามเป็นอย่างสูงครับเบอร์โทรทิ้งท้ายครับ091ครับ861 1191ครับ091 861 1191หรืออีกหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ครับ063ครับ313 0447ครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเอามารีวิวให้ชมใหม่ครับ